ค่ะทีนี้เรามาถึงพฤติกรรมของผู้เรียนในด้านสุดท้ายกันนะคะซึ่งเป็นด้านที่สามเนี่ยก็จะเป็นด้านของลักษณะกิจนิสัยในการทำงานของผู้เรียนค่ะซึ่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นการสะท้อนออกจากภาวะจิตใจของผู้เรียนนะคะที่พร้อมจะแสดงให้เห็นถึง อะไรบ้างคะถึงความรับผิดชอบความเป็นระเบียบความซื่อสัตย์ความขยันอดทนหรือว่าความตรงต่อเวลาของผู้เรียนเป็นต้นนะคะในภาวะและเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่ผู้เรียนจะแสดงออกมาได้ดังนั้นเนี่ยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในด้านนี้เนี่ยครูผู้สอนเองเนี่ยนะคะก็จะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยกับสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนก็อย่างเช่นถ้าหากว่าเราต้องการไม่ให้ผู้เรียนเข้าเรียนสายเนี่ยนะคะครูผู้สอนเองเนี่ยก็ต้องไม่มาสายด้วยนะคะ ค่ะซึ่งระดับกิจนิสัยในการทำงานนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับเช่นกันค่ะโดยในระดับแรกนะคะเราจะเรียกว่าขั้นยอมรับหรือ reception ค่ะในขั้นนี้เนี่ยผู้เรียนเนี่ยก็จะแสดงออกนะคะภายใต้ภาวะซึ่งครูผู้สอนเนี่ยกำหนดไว้เป็นระเบียบเป็นกฎเกณฑ์หรือเป็นกติกาที่ผู้เรียนเนี่ยไม่ได้ฝ่าฝืนนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดจากจิตใจที่ยอมรับหรือพร้อมที่จะตอบสนองตัวอย่างก็อย่างเช่นนะคะผู้เรียนเนี่ยจะไม่เดินลัดสนามเมื่อเห็นว่ามีผู้อื่นหรือว่ามีเพื่อนๆเนี่ยคอยจ้องมองอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะไม่มีใครคอยจ้องมองอยู่ก็อาจจะเดินลัดสนามได้ค่ะซึ่งขั้นนี้ค่ะเรียกว่าเป็นเพียงแค่ขั้นยอมรับเท่านั้นเองนะคะ ในระดับต่อมานะคะเราจะเรียกว่าเป็นขั้นตอบสนองหรือ response ค่ะในขั้นนี้ผู้เรียนนะคะจะเป็นการแสดงออกจากภาวะจิตใจที่เกิดจากการยอมรับและพฤติกรรมที่จะปฏิบัติตามนะคะโดยปราศจากการบังคับขู่เข็นใดๆทั้งสิ้นนะคะผู้เรียนมีกิจนิสัยในระดับนี้นะคะก็จะแสดงออกซึ่งพฤติกรรมนั้นๆไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามก็อย่างเช่นนะคะผู้เรียนเนี่ยก็จะไม่เดินลัดสนามเลยไม่ว่าจะมีคนจ้องมองหรือไม่มีคนจ้องมองก็ตามนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าผู้เรียนนั้นมีกิจนิสัยในการทำงานอยู่ในขั้นตอบสนองค่ะ สำหรับขั้นสุดท้ายหรือถือว่าเป็นขั้นสูงสุดนะคะของด้านนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นขั้นลักษณะนิสัยนะคะหรือ internalization ก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งลักษณะถึงพฤติกรรมกิจนิสัยในการทำงานขั้นสูงสุด ผู้เรียนก็จะมีการประพฤติปฏิบัติเป็นประจำจนเกิดเป็นลักษณะนิสัยครูผู้สอนจะเห็นได้ว่าผู้เรียนนั้นเนี่ยมีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อมั่นนะคะในการกระทำนั้นๆหรือการแสดงออก โดยระดับพฤติกรรมด้านกิจนิสัยในการทำงานนี้นะคะจะต้องมีตัวช่วยค่ะผู้เรียนจะแสดงออกได้ดีมากๆนะคะเมื่อผู้เรียนนั้นได้รับการเสริมแรงจากครูผู้สอนร่วมด้วยค่ะเราจะเห็นได้ว่าการเสริมแรงนั้นเนี่ยจะต้องมีมากในขั้นแรกๆนะคะแล้วก็จะลดน้อยลงในขั้นสูงสุดเมื่อผู้เรียนปฏิบัติเป็นลักษณะของกิจนิสัยแล้วค่ะดังนั้นนะคะการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้โดยที่ครูผู้สอนเนี่ยสังเกตที่ว่าผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นหรือเปล่าครูผู้สอนเนี่ยก็จะต้องกำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ครอบคลุมกับพฤติกรรมทั้งสามด้านและเหมาะสมกับระดับพฤติกรรมในแต่ละด้านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในศาสตร์ของการสอนนั้นนะคะก็ได้มีนักวิชาการหลายๆท่านเนี่ยมีการใช้ขั้นตอนในการสอนเนี่ยมาจัดระเบียบให้เป็นหมวดหมู่ใหม่นะคะทำให้เกิดวิธีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยในหลายๆแบบด้วยกันอย่างหลายๆท่านนะคะก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบถามตอบวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบอภิปรายหรืออาจจะเป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบทบาทสมมุตินะคะซึ่งวิธีการจัดการเรียนการสอนในแต่ละแบบนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดขั้นตอนนะคะที่มีลักษณะสำคัญเฉพาะของแต่ละวิธีของการจัดการเรียนการสอนนั้นๆค่ะแล้วก็จะมีการให้ประโยชน์เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายเฉพาะด้วยยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายเนี่ยจุดมุ่งหมายของวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ก็คือครูผู้สอนเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของการอธิบายให้ความรู้แก่ผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ โดยขั้นตอนที่เป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงเนี่ยของวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายเนี่ยก็จะสรุปได้ว่ามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามขั้นตอนด้วยกันค่ะซึ่งในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็การที่ครูผู้สอนเนี่ยเริ่มต้นโดยการอธิบายเรื่องที่จะสอนเนี่ยให้ผู้เรียนฟังในขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องยกตัวอย่างประกอบการอธิบายและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการที่ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องมีการสรุปในเรื่องที่สอนให้ผู้เรียนทราบด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าครูผู้สอนเนี่ยนำขั้นตอนทั้งสามที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นั่นก็แปลว่าครูผู้สอนกำลังใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายค่ะ แต่ถ้าว่าเราสอนแล้วขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เรียกว่าเป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายนะคะ ทีนี้สำหรับเทคนิคนะคะที่เราจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นเนี่ยจะเป็นคำที่อธิบายถึงว่าเป็นขั้นตอนย่อยๆที่เรานำมาใช้แทรกหรือเสริมในวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เรานำมาใช้เพื่อให้วิธีการจัดการเรียนการสอนเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะว่าถ้าครูผู้สอนเนี่ยนำวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยายมาใช้ตามที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญทั้งหมดสามขั้นตอนใช่ไหมคะ แล้วครูผู้สอนเนี่ยนำเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบเกมเข้ามาใช้ร่วมด้วยเนี่ยเราก็จะนำเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบเกมเนี่ยมาแทรกหรือเสริมในขั้นตอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง หรือสามนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายขึ้นมีการเรียนรู้ที่มีความสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็ผู้เรียนสามารถจดจำเรียนรู้เนื้อหาสาระในบทเรียนได้ยาวนานมากขึ้นด้วยค่ะ